คือจริงๆแล้วคนอาจจะไม่ได้รู้เยอะมากว่าอุ้มเนี่ยเป็นตัวแม่เรื่องของการมูนะคะ ซึ่งสิ่งที่อุ้มมูแล้วบูชาแล้วรู้สึกได้ถึงพลังของท่านจริงๆ ก็คือเริ่มต้นมาจากองค์พ่อพระพิฆเนศอันดับแรก หลังจากนั้นก็เลยได้เริ่มรู้จักกับองค์แม่นะคะ จากการที่เราไปไหว้วัดแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ไปขอพรกับพระแม่ลักษมี ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของทำไมเราถึงมีความบูชาแล้วก็เชื่อ ในบุญบารมีขององค์พ่อแล้วก็องค์แม่นะคะ หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า เอยอยากทำอะไรที่มันใช้ชื่อตัวเองในการทำได้ เพราะว่าอุ้มลักขณาในวงการก็มีแค่คนเดียว ซึ่งใครๆก็รู้จักว่าเออนี่คืออุ้มลักขณาอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นที่จดจำของทุกๆคนอยู่แล้วกับชื่ออุ้มลักขณา เราก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันมีความเป็นไทยด้วย ชื่อ LUCKANA คือมันไทยไทยแล้วมันดูสวยงามมาก เราก็เลยอยากจะทำจิวเวลรี่ที่คนทั่วไปสามารถจับต้องได้ โดยที่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนั่นไหมคะ เราอยากให้คนที่เขาอยากจะมูอย่างเรา หรือว่าศรัทธาและเชื่อในองค์พ่อและองค์แม่ได้เข้าถึงทุกๆคน อุ้มก็เลยไม่ได้ทำเครื่องประดับที่ราคาสูงมากจนเกินไป เพราะว่าเราใช้ความศรัทธาและความเชื่อของเรา เลยเกิดแบรนด์ LUCKANA จิวเวลรี่ขึ้นมาในวันนี้ค่ะ แล้วอุ้มก็เลือกให้หมอฝ้าย หมอฝ้ายเนี่ยเป็นหมอดูประจำกาย เรียกว่าเป็นคนแรกเลยที่ดูดวงไพ่ยิปซีด้วยกันมานะคะ แล้วก็ทายในเรื่องราวชีวิตของเรามาได้แบบโชะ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 จนเป็นหมอดูข้างกายและ ฝ้ายสวยเหมือนพระแม่ลักษมีต้องพูดตรงๆตัวอุ้มเองถามว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เรา เชื่อมั่น ตั้งแต่ทำศัลยกรรมก่อนเลยดีกว่า คือว่าศัลยกรรมเนี่ยฝ้ายก็จะพาไปไหว้แล้วก็ไปขอว่าให้เราสวยเหมือนพระแม่ลักษมี ขออนุญาตไปทำศัลยกรรมให้มีปากที่อวบอิ่มเหมือนพระแม่ลักษมี มีความสวย มีความเมตตาทำแล้วก็มีคนนิยมชมชอบชื่นชม และในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะก็อุ้มว่ามันต้องเป็นคนที่มีความเชื่อจริงๆเรื่องแบบนี้พอถ้าเราเชื่อเราศรัทธาแล้วเราบูชา คือต้องบอกอุ้มเป็นคนที่บูชาถึงจริงๆนะคะ แล้วไม่รู้สิเหมือนรู้สึกว่าพระแม่รับฟังเรา แล้วเราก็ผ่านปัญหาในจุดๆนั้นไปได้ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีทิศทางไปไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้สมหวังในเรื่องของความรัก หรือบางคนอาจจะสมหวังแต่เป็นในรูปของการจบและจากลา ก็เป็นไปได้ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะตรงนี้ด้วย ไม่ได้บอกให้งมงายนะนึกออกไหมแต่คือตัวอุ้มอะ ไม่ได้เรียกว่างมงายแต่เรียกว่าคลั่ง คลั่งเพราะว่าเราเป็นสายมูนั่นเองนะคะ
विष्णुमायेति शब्दिता।
ตอนแรกที่เราคิดเนี่ยเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ดอกบัว พระแม่ลักษมีเนี่ยจะประทานพรและถือดอกบัวใช่ไหมคะ ดอกบัวคือสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีคือดอกบัวสีชมพู และ ear clip เนี่ยคือสามารถสั่งซื้อเพียงแค่ข้างเดียวแบบนี้ได้นะคะ ราคาก็มินิมอลน่ารัก 590 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยใส่ปุ๊บแล้วเราก็หนีบได้เลย มันง่ายมาก ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ และราคาก็คือจับต้องได้และสวยงามมาก มีทั้งสองสี ทั้งเป็นสีเงินเนี่ยนะคะ สีเงิน คือไม่จำเป็นต้องมาใส่ชุดสาลีแบบนี้ก็ได้นะ คือสามารถเป็นเครื่องประดับติดตัวได้ใน everyday look ได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือวันนี้อุ้มทำพิธีแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ขลังมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีภาพบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเราทำพิธีกันแบบไหนบ้าง รับรองว่าใครที่ได้ไปนะคะ สมหวังดังตั้งใจแน่นอน แต่ถ้าจะสมหวังแล้ว ปฏิบัติดีให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามูแต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะคะ ในเรื่องของการเสริมเรื่องของโชคลาภใช่ไหมคะ เรื่องของ การค้าขายต้องบอกว่าคนที่บูชาพระแม่ลักษมีเนี่ยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะมีเมตตามหานิยมนะคะ ว่าเราพูดอะไรเนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทองคนฟังแล้วก็นิยมชมชอบเรานะคะทำให้ไม่ว่าเราทำธุรกิจการค้าใดๆก็จะเสริมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าเรามีความศรัทธาและเราบูชาอย่างถูกวิธีนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราขึ้นลิฟต์ไปเลยอะนึกออกไหมมันติดจรวดขึ้นลิฟต์ปุ๊บไปเลยประสบความสำเร็จโดยที่ใจเรานั้นก็มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ
แอบขอเล่าตำนานนิดนึงค่ะ ใครๆก็อยากจะรู้ว่า เอ้าทำไมถึง ต้องเป็นพระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีโดดเด่นอย่างไร แล้วพระนารายณ์มีอิทธิฤทธิ์ยังไงนะคะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ในสมัยพุทธกาลเลย มีฤาษีท่านหนึ่ง เขาอยากรู้ว่าใครเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็เก่งที่สุดใน3โลก ก็จะมีพระตรีมูรติก็จะเป็น พระนารายณ์พ่อศิวะและพระพรหมสามองค์นี้เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าองค์ไหนยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฤาษีคนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะฤาษีคนนี้ก็เลยไปทดสอบทดลองค่ะ ครั้งแรกนะคะ ก็ไปหาพระศิวะก่อนเลย แล้วไปเจอพ่อศิวะเนี่ยบำเพ็ญตบะบำเพ็ญเพียรอยู่ในห้องนอนนะคะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาไม่ยอมออกมาค่ะ ก็เลยไม่ได้ทดสอบนะคะ ไปเจอพระพรหมก็ไปต่อสู้กับพระพรหมสู้ไปก็ไม่ได้ชนะ ก็เดินกลับมา มาเจออีกองค์สุดท้ายก็คือเป็นพระนารายณ์เป็นพระสวามีของพระแม่ลักษมี มาเจอพระนารายณ์ก็กระโดดถีบพระนารายณ์เลยค่ะ เพราะพระนารายณ์นอน <laughs> กระโดดถีบยังไงก็ไม่สะทกสะท้าน ก็เลยรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีแล้วก็กระโดดถีบ พอกระโดดถีบปุ๊บเนี่ยพระนารายณ์ท่านก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็เอามือของพระนารายณ์เนี่ยจับเท้าของฤาษีคนนั้น และบอกว่าท่านเป็นอะไรไหม แค่นี้แหละค่ะฤาษีคนนั้นคือแบบร้องไห้เลยบอกว่าโอ้ข้ารู้แล้วว่าเทพองค์ไหนใหญ่ที่สุดเทพที่ใหญ่ที่สุด ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระนารายณ์นั่นเองเพราะท่านยอมลดตัวลงมาจับเท้าของข้านี่แหละคือเป็นการดูว่าใครใหญ่ที่สุดผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือผู้ที่นอบน้อมที่สุดนะคะหลังจากนั้นพระแม่ลักษมีที่นอนอยู่ในหัวใจของพระนารายณ์ก็เลยตื่นขึ้นมาค่ะแล้วก็เกี้ยวกาดแล้วก็โมโหมากบอกว่าใครมาถีบหน้าอกมาถีบหัวใจของพระสวามีข้าเป็นฤาษีใช่ไหมข้าขอสาปฤาษีทุกคนว่าให้ฤาษีอยู่ในชนชั้นวรรณะที่ไม่มีกินทุกคนแต่ข้าจะใจดีถ้าฤาษีหรือบ้านไหนไหว้สามีข้าข้าจะไปเยี่ยมบ้านของพวกท่านการไปเยี่ยมบ้านของพระแม่ลักษมีหมายความว่าเวลาพระแม่ลักษมีไปเยี่ยมเยียนที่ไหนที่นั่นจะมีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่นจะมีปลูกข้าวได้ที่นั่นจะมีความร่ำรวยนี่ก็เลยเป็นที่มาของการทดสอบว่าใครยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ดูว่าพระแม่ลักษมีอยู่ที่หัวใจของพระนารายณ์ด้วย
หลักในการไหว้อะคะบูชาต้องบูชาพระแม่ลักษมียังไงคะ
อันดับแรกเลยนะคะถ้าตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่ว่าจะไหว้เทพองค์ไหนก็ตามต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนหลังจากนั้นค่อยไหว้พระแม่ลักษมีค่ะถ้าเรามีพระแม่ลักษมีอยู่ที่บ้านนะคะก็เป็นน้ำเปล่า1แก้วดอกบัว8ดอกนะคะแล้วถ้าใครอยากจะขอพรพระแม่ลักษมีให้เอ่ยพระนามค่ะโอมเจลักษมีมาตาแล้วเอ่ยบทสวดขอพรพระแม่ลักษมีได้เลยค่ะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองถ้าใครอยากได้บทสวดนี่ค่ะเช่าวันนี้เลยเช่าบูชาคลิปลิงก์ของพี่อุ้มลักขณานะคะเราแถมบทสวดเป็นบทขอพรให้ด้วยค่ะในนี้นะคะเป็นคาถาที่ขอพรสำเร็จทุกรายค่ะใครอยากได้ก็เช่าบูชากันได้นะคะถ้าใครได้เช่าบูชาไปแล้วปังแน่นอนขลังแน่นอนแต่สิ่งสำคัญเลยนะคะเราต้องเปิดใจเราต้องเกิดศรัทธาก่อนด้วยตัวเราเองก่อนหลังจากนั้นเราขออะไรเราได้แน่นอนค่ะ
อุ้มก็ขอฝากนะคะแบรนด์LUCKANAไว้ด้วยนะคะบอกเลยว่าตั้งใจทำมากๆด้วยความรักและความศรัทธาในตัวองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์แม่นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดใจแล้วก็ลองไปบูชากันดูนะคะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะและก็นี่ค่ะLUCKANAนะคะอันนี้ทำแบบ limited edition นะคะเพียงแค่500ชิ้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะซึ่งเป็นรุ่นของพระแม่ลักษมี X กับหมอฝ้ายรัศลินนะคะทำพิธีทุกชิ้น500ชิ้นวางไว้บนถาดแล้วทำพิธีกันเลยนะคะใครที่ได้ไปบอกเลยว่าปังแน่นอนและนี่ค่ะสำหรับคนที่ซื้อไปนะคะก็จะสามารถซื้อเป็นใส่หลังเคสโทรศัพท์ได้นะคะนี่ก็จะเป็นการ์ดของพระแม่ลักษมีซึ่งก็จะมีคำสวดมนต์อยู่ด้านหลังนะคะจากหมอฝ้ายด้วยนะคะพระแม่ลักษมีสวยมากดูสิคะสวยงามจริงๆแล้วก็ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะคะกับที่นี่ค่ะLUCKANAค่ะ